ดูนะฮะ
โอ้โฮ
เลขนี้จริงไหม
จริงค่ะ
อ่ะจริงใส่เครื่องหมายถูก มาเขียนดูสิลูกมันอยู่ด้วยกันได้ไหมลูก
โอ้ โอ้โฮ วิ่งมาไกลพอสมควร <laughs> จะเหนื่อยไหมเนาะ
โอ้โห
โอ้โฮ
อะไรนะสี่อะไรนะ
โอ้โฮ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสี่แปดบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ เปิดประตูลูก
อุ๊ย วันนี้ลุงโจ้ไปหาทหารด้วยนะ แอปไปไหม
อืม อ่าลุงโอ๊ตเปิดหรือยัง
พี่ทหารบอกว่าคิดถึงน้องแอฟด้วยนะ ขอบคุณที่น้องแอฟไปเยี่ยมด้วย
เปิดยัง
โอ้โฮ วิ่ง
โอ๊ตเปิดไม่เป็นวะ
สวัสดีค่ะ
มันเปิดไม่ได้ตลอดเลย
วิ่งมาเหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหม
รู้ว่าลุงโจ้จะ
โอ้โฮ วิ่งมาตั้งไกล อื้อฮือ
แม่อยู่บ้านตะเวง
แม่อยู่บ้านตะเวง
หรือมันจะมาสี่บน มันจะมาแปดล่างมันงงอ่ะน้องแอปเขียนให้ลุงโจ้หน่อยลูก
แอฟจะเขียนเลขไหนลูก
อ่ะน้องแอปจะเขียนเลขไหนลูก อ่ะดูนะฮะ ดูนะฮะ
โอ้โฮ อ้าว
เฮ้ย โอ้
เขียนตัวไหนคะเมื่อกี้นี่
งั้นลุงโจ้ก็เสียตังค์สิลุงโจ้ซื้อสี่แปดเยอะมาก น้องแอปมาเขียนให้สี่ตูดตูดนั่นเห็นไหมนี่ ดูฮะ ดูนะฮะ เลขเปลี่ยนพลิกนะฮะ โอ้โหแน่นอนนะฮะสี่ตูดตูดสี่กังกรอม
เลขพลิกใช่ไหม
นี่
มีตัวแดงโอ้มี
โอ้ วงกลม นี่
ไหนคะ
โอ้โห
เขียนสดๆร้อนๆ
เขียนสดสดร้อนร้อนๆสถานการณ์พลิกแล้วครับ หอมกระเทียมด้วย
ชุดเดงชุดเดงชุดขาวนะ
เอามาแล้วฮะ
เป็นเจน
โอ้โห เอาจับดีๆสามตัวแตกนะฮะ
ไหนคะ
เอาก็
ก็มีไม่กี่ตัว
ก็มันมีอย่างนี้
มีสรุปว่ามีสี่แปดห้า
อ่า มันมีเลขสี่อ่า
เก้า
มีเลขสี่ มีเลขห้า มีเลขแปด มีเลขเก้านี่ไปวิ่นเอาสิ
อ๋อมีแค่สี่ตัว
อืม นี่
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวบอกไปเลย
โอ้โห แล้วสี่จะให้คู่กับแปดหรือคู่กับเก้า เอาวงกลม นั่น
เบลมาเบลเบล
อ๋อ
อ่า
วงกลม
วงกลม อ่า ดูดีๆนะฮะ คุณผู้ชม น้องแอปบอกว่า
นี่พี่ไม่ได้ไปบอกพี่เบลก่อนเด้อ
เลขสี่ ให้เลือกแปดกับเก้าเนี่ย ลุงโจ้ฝันเมื่อคืน ว่าฝันเห็นหลวงปู่ทวด ฝันเห็นพระ พระก็แปด ถ้าเป็นพระสงฆ์นี่แปด ถ้าเป็นพระพุทธรูปคือเก้า
พี่กุมารอยู่แถวนี้ไหมหรืออยู่บ้าน
อยู่อยู่บ้าน
นี่นะนั่นแหละ บอกพี่กุมารเด้อช่วย พี่ทหารด้วย เดี๋ยวจะพาพี่พี่กุมารไปเยี่ยมทหาร
ค่ะ
นั่นแหละ เออ
เอากราบหลวงตายังไงครับลูกขอชมหน่อย
เออ
เนี่ยคนนี้กราบพระสวยมากเลยใครสอนฮะไหนหนูกราบดูสิลูกโจ้อยากเห็น
ไปดูนะ
นี่โอ้โห
อื มอืม
อืม
นี่
นั่นน่ะที่อันนั้นมาดูด้วย
อืม
นี่นี่ตรงนี้เขามีตะงอยด้วย
อาอาจารย์ทาเยบอกหก
หกคูณหก
คูณ
อ๋อได้หก
ได้เท่ากับหก
ได้หก
บวกสาม
บวกสามเป็นเก้า
เป็นเก้าล่างมีเลขเก้า
อ้าวใครบอกว่าเลขเก้าเลขดับ
อืม
อาจารย์พาบอกว่า
เถียงนะ อืม
เก้า
เอาเก้าล่าง แต่ผม ผมชอบเลขเจ็ด นี่
ก็ทีแล้วห้าคูณหกดูสิเอา
เอาห้า
รอบที่แล้ว
อ่า
คูณหก
ได้ศูนย์
ได้ศูนย์
บวกสาม
บวกสามเป็นสาม
ล่างออกอะไร
หกสาม
เออ นั่นแหละ
นั่นเออเอาเก้าอะไรทีนี้เอา
อ่า
เก้าอะไร
อืม
เออเก้าสี่สวยนะ
แอปอ่ะ เก้าสี่เก้าแปดเนี่ย
เก้าสี่เก้าแปด
เลขห้ามาจากไหน เมื่อกี้เลขหกมาจากไหน ก็มาจากหลักสิบรางวัลเลขท้ายสามตัวไง
อืม อืม เอาเก้าอะไรนี่ แสดงว่าน้องแอปบอกผิดหรือบอกถูกไม่รู้พรุ่งนี้ยายเบิร์นจะเป็นคนให้คำตอบ ว่าถูกได้เงินหรือถูกรับประทานเออ
เร็ว
ไปแล้ว
เร็ว เร็ว
เร็ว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 
bye bye หน่อยน้องแอฟ bye bye FC หน่อย ฝากอะไรให้แม่แม่ FC หน่อยไหมฮะอ่ะพรุ่งนี้รวยนะ น้องแอฟบอกว่าพรุ่งนี้รวย
วันนี้ไม่ได้ฝากจ้า
รวยอย่างเดียว เอายายเบิร์นชอบเลขสองนะยายเบิร์นชอบเลขสอง
เร็วเร็วกลับตาแล้วนี่
ให้เขียนให้เขียน
ไปมาไปมา เนี่ยเขียนล็อกเลขสี่ไว้ก่อน คือไม่รู้เขาจะจับไว้ได้หรือเปล่านะ ว่ามันจะหลุดไหม แต่ว่าเอาแหตาของน้องแอฟเอาแหหวานได้เลขสี่แล้วเมื่อคืนนะแล้วก็เมื่อเช้าไปจับกบได้เลขแปดน้องแอฟก็เลยว่าสี่แปดแปดสี่มันจะมาด้วยกันไหม
โอ้อย่าเวิร์นฟันว่าไง
ลองให้เขาเขียนดูหน่อย
ขอให้เยอะด้วยนะ
อ่ะ ลุงโจ้ชอบ
โอ้วิ่งเป็นฝูงเลย ผมบอกบางนั้นวิ่งเป็นฝูงเลย
นี่ลุงโจ้ลุงโจ้คิดว่ามันมีเลขนี้แหละฟันดี นี่ แอปแอปนี่ โอ้แม่ดูเขากราบแม่แม่ดูเขากราบเอากราบใหม่ที่ลูกเอากราบใหม่ที่ลูกเอาลองลองกราบใหม่ที่
ฮะ อืม
แล้วก็ให้ภาพเมื่อกี้ถ่ายรูปโอ้
หนึ่งโอ้ โอ
โอ้โอ้โอ้
้ มีเลขแค่นี้นี่ มีเลขสี่มีเลขห้า
พระโทเพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ชอบเลขไหนเอามาใส่อีกตัวหนึ่งจะได้สาม
ชอบ ชอบเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อ่ะ
อ๋อชอบเลขหนึ่ง
ฟัน อืมเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เห็นฟันเห็นแม่เมื่อไรเลขศูนย์ต้องออกอย่างนั้นว่ะ
อืม อื ม
อืมอ้าวแล้วเอาศูนย์มาใส่สี่ตัวนี้คือไหมพระโท
นี่ใส่นี่นี่
ศูนย์สี่
นี่
ตัวเดียว
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าถ้ามันจะถูกมันก็ถูก
ชอบสี่ศูนย์
ถ้าผิดก็เสียตังค์แหละ
เห็นแม่เมื่อไรก็
เอาเยเอา
ฟันเห็นแม่ฟัน
เดินไป
เรื่องจริง
เห็นแม่เมื่อไรมาสอง
ไป เรื่องเยอะเบิร์นเดี๋ยวซับเขาเอกลาก็ได้เดี๋ยวซับเลย
ฝันเห็นแม่เมื่อไหร่มาตอนนั้นศูนย์ใช่ไหม
เอายายเบิร์น
เดี๋ยวซับเขาเอกลา
อืม เอาปะโทษ
ศูนย์ถึงเก้ายายเบิร์นชอบเลขอะไร
ชอบชอบ
เลขสอง
นั่น
เอา
โอ้ยายเบิร์น
แต่ว่าน้องแอฟบอกว่าไอ้สองอันเนี้ยไม่มานะปะ
ถูกแน่นอนเลยสอง
ยายฉีกให้นะ
โทนี่เอ้ย ยายเบิร์นเนี่ย
มันจะออกสองศูนย์ไง
อืมน้องแอฟบอกไม่มี
เห็นไหมนี่
เลขกันเนาะ
มันมีเลขสองอยู่ในเนี้ย ไหนนะ
นี่
แอปไม่กินเหรอ
นั่น
นี่
นู่น
นี่อะไรนี่ อันนี้ก็สามศูนย์ อันนี้ก็สองศูนย์เนี่ย คนส่งตุ๊กตามาล่อน้องแอปนะเนี่ยมีแต่เลขหมดเลย
ยายเบิร์น ยายเบิร์นกับน้องแอฟ
ยายเบิร์นชอบเลขสอง น้องแอป เออ แน่นอน แม่น่ะแอปแม่น่ะ FC กีเมียน
นี่
เขามี FC เนาะ
นี่ลุงทหารพามากับลุงตาบอกเห็นถึง
เออ
នោះ លោក
เห็นถึงกุมาร
ដែលលោកប្រាប់ថានងទៅប្រងនងទៅផងនេះណា
เออ
แอ
อันนั้นของลุงตาของบนน่ะ
นเปิดแล้ว
อ๋ออันนี้ของหลวงตาเอาถวายหลวงตาก่อน
โอ้โห
โอ้ โอ้
เฮ้ยตุ๊กตา
โอ้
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 แสดงเจริญเลยวะ โอ้อิจฉาคุณนายแอปทวะอันนี้อะไรคุณนายแอป
โอ้
อันนี้อะไรนี่
นี่
อ่าแค่ไป้แค่
โอ อืม เยอะเนาะ โอ้ โอ้อันนี้ของแท้นี่เล่นสนุกเลยแหละ อันนี้เขากำลังฮิตนะนี่
ลูกบอล
นี่ น้องแอป
ของเล่นเด็ก
นี่แอปนี่
เอ๊ะกาแฟเลย
นู่นนู่นคนนั้นเลยมาเลยปล่อยมาปล่อยมาปล่อย
หนูให้คนนู้น โอ้
ไหนไม่เห็นซองฝากอาจารย์เลยเห็นแต่ผ้านี้
ลาบูบู
ลาบูบู
โอ้ มีเลขตัวนั้นเลขเลขเลข โอ้นมาดูสิเลข มีไหมเลขน้องแอปนี่ น้องแอปเขียนเลข นี่เอานี้ไปให้น้องทางนู้นไป
น้องน้องไปเอาไป
เอาให้น้องทางนู้นไป
นี่ไม่ได้บานส้มเต้แม่เริ่มตะป่ากระเด้งมันส้มเองเตือนมาแปดศูนย์
พาพี่ทหาร พาพาพี่กุมารน่ะ ไปช่วยสร้างเพื่อพี่ทหาร
คนนี้
หน้าเหมือนพี่เดียเลย
เลยครับ
หนูเอาไว้ให้ไอ้น้องเต้นั่นน่ะ
ไหนพี่เดียคนไหน
หน้าเหมือนเบียร์
ไหนพี่เดียเนี่ย ไหนเราเอาไปเทียบกันหน้านะใกล้ๆกัน
นี่ไงวันสนองนะ
อ่ะ
เลยมูกิทาหน้าเหมือนพี่เดียเลย
หน้าเหมือนพี่เดียเลย
คือไหมเลขนี่
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจวะ คือไหมนี่เลขนี้คือไหมโอ้ไม่สนใจเว้ย
อันนี้ก็ไม่สนใจเหรอ
ไม่สนใจวะ
โอ้เขากำลังดีใจกำลังดู
ตา
พี่แอฟอ่ะ เจ็บไหมอ่ะ
ตานี่นะ
อาคิดเนี่ยบอกให้เอาอันเดียวพอ
น้องแอฟแจกเกือบหมดแล้ว
อันนี้เอาสิกับหอม
อ้าวเราเหลือ
มาสั้นมาเนี่ยมากราบหลวงตากันเร็ว
เอาหนูไปกราบหลวงตาก่อนถอดรองเท้า
เออ
หลวงตาไม่ใช่หลวงโจ้เลย
เอาใครใครในกลางไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่ง
อ๋อ
อ่าไปกราบหลวงตาพากันไปนั่งเลย
เอาแล้วมากราบกราบหลวงตาเลยนั่งนั่งคุยไตรแนวมั้ง
เด็กๆบ้านนี้เขากราบสวยนะ
ยังไม่กราบ เอาแล้วกราบหลวงตาเลยอ่ะ
เอาแล้วกราบสวยๆค่ะ
นั่งนั่งนั่งอ่ะเร็ว
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวกราบหลวงตาก่อน
หลวงตาทางนู้นหลวงตาพากันทางนู้น
อ่ะหันทางนี้หันทางนี้หันมาหาหลวงตา
เอาครับ
อ่ะหนึ่งสอง
กูทำไมฟ้องกว่าเขา
อ่ะหนึ่งเอ
เฮ้ยทำไมฟ้องกว่า
นี
อ
่
สามครั้งดิสามครั้ง
สวยด้วยเอากราบสวยๆค่ะกราบสวย
อาเบลอาเบลนั่งลงกราบหลวงตาสามครั้งลูก
แบมือด้วย
อ้าวน้องแอฟกินกล้วยไหม โอ้ไม่กินค่ะ กินเค้กนี้ไหมล่ะ เอาไหม
กินกิน
เอามาแพนเค้กโบราณเนี่ย
สวัสดีเออ
ๆ ขอบคุณค่ะ
อื ม
โอ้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 
โอ้โห
อันนี้แก้วใครแก้วพี่โอ๊ตเหรอลูกเอาใครจะกินกล้วยมากินกล้วยนะพี่น้อง
ตุ๊กตาอีกค่ะ
อ่าใครเป็นลิงครับเป็นลิง
ประชาชน
เออมืออยู่นี่
ฮะเอาไม่กินเอง
มากินเอง
แบ่ง
เออแบ่ง
แบ่งไหม
พี่แบ่งแบ่งพี่แบ่งน้องกินไปเอาถอยไปพากันถอยไปทางนู้นไป
โอ้
ถอย ถอยไป
ไออะไรเนาะน้องแอฟ
ก็เราไปด้วยนี่นะ
โอ้ยใครอยากไปด้วย
โอ้อยากไปด้วย โอ้
โอ้ยายเห็นทหารเหรอโอ้
เออจะได้จออะไร
โอ้ตัวตึงตัวตึง
เอ
อะไร
อ มามา
โอ้เฮ้ยจะพยายามไปดูทหารเขายังไม่ได้ไปดูทหาร.